ไปพี่หญิงลีเริ่ม
พี่หญิงลีเลย
พากย์เสียงด้วยกันค่ะเรื่องนี้ Stand by me โดราเอมอนเป็นยังไงบ้างคะ
ติดแล้วพี่
สนุกมากค่ะ คือไบร์ทเชื่อว่าโดราเอมอนเป็นภาพยนตร์เป็นการ์ตูนที่อยู่ในดวงใจของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นพอมาเป็นภาพยนตร์เป็นหนังใหญ่เนี่ย แล้วเราสองคนได้รับเกียรติมาพากย์เป็นโนบิตะกับชิซุกะตอนโตก็คือดีใจมาก คือก่อนจะพากย์ก็ไม่ใช่ว่าเราตอบตกลงแล้วได้พากย์เลยนะคะ มันก็มีขั้นตอนใช่ใช่ต้องผ่านการ casting ค่ะ
ครับผม รู้สึกเป็นเกียรติครับ เพราะว่าตอนที่เขาติดต่อมาบอกว่าให้เป็นออดิชั่นนะ คือส่งไปหลายคนมากแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับ แค่ได้ไปออดิชั่นว่าเราจะได้เป็นเสียงโนบิตะตอนโตเนี่ยแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว ส่งไปปุ๊บรอเป็นเดือนนะครับ ตอนแรกนึกว่าไบร์ทคงได้คนเดียวผมคงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย พอเขาตอบกลับมารู้สึกดีใจครับ แล้วก็เลยให้เวลาเต็มที่เลย จัดคิวเต็มที่เพราะว่าอยากทำให้ดีๆครับ เพราะเป็นแฟนโดราเอมอนอยู่แล้วด้วย
เป็นจริงๆทั้งคู่เองก็ต้องมีการปรับด้วย อย่างพี่โตก็ต้องปรับเรื่องของอารมณ์พี่ไปก็ต้องปรับของเสียงของแบบการแบบอ่านชัดแต่ต้องใส่อารมณ์เข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ คือตอนที่ไบร์ทพากย์เรื่องที่แล้วอ่ะ The Little Prince เจ้าชายน้อยไบร์ทพากย์เป็นแม่ ดังนั้นเสียงแบบเข้มๆดุๆได้เลย มันก็จะคล้ายกับการอ่านข่าว เวลาแบบบอกลูก ลูกต้องทำการบ้าน เสียงจะหนักได้ แต่พอมาเป็นชิซุกะเนี่ยค่ะไบร์ทต้องทอนเสียงความเป็นไบร์ทลงมาประมาณแบบครึ่งหนึ่งเพราะชิซุกะเขาเป็นผู้หญิงอ่อนหวาน เรียบร้อย น่ารักใจดี ก็ต้องทอนลงมานิดนึงให้มันเสียงหวานๆขึ้น แล้วก็ใส่ inner บวกเข้าไปเพิ่ม ยิ้มอะไรคะ inner นะคะ
ยิ้มยิ้มตรงนี้เขาบอกว่าใส่ inner เข้าไปเพิ่มครับก็สำหรับผมเองก็มันเหมือนกับเราได้แสดงเป็นโนบิตะตอนโตไปตามเขาไปด้วย
ค่ะ
ก็เลยสำหรับผมเองก็กลับกันคือผมต้องพูดให้แต่ละคำชัดขึ้นแล้วก็เรื่อง acting อะไรต่างๆ เราก็ต้องสนุกให้สนุกเวอร์เข้าไปนิดนึงเพราะเวลาเราพากย์เสียงที่มันเป็นการ์ตูนเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเราต้องสนุกสนานขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
อันนี้คือพากย์พร้อมกันหรือว่าพากย์แยกห้องอะ
มีทั้งพากย์พร้อมกันแล้วก็มีที่พากย์แยก
แล้วแต่
พร้อมกัน
แล้ว
มีเขินไหมเวลาพูด
แล้วแต่ฉากครับ
เออ
ครับผม
อะอย่างฉากที่แบบว่าเป็นฉากแบบความรักกุ๊กกิ๊กกันอย่างเงี้ยค่ะ
หยอดกันหยอดกันอย่างเงี้ย
ง่ายเลยไหมคะสำหรับคู่เรา
ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ คือในเรื่องเนี่ยมันเดี๋ยวต้องไปดูเอง เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวจะ spoil เยอะ มันจะมีจุดที่ทำให้คือชิซุกะทำไมเขายังวางใจในโนบิตะทั้งๆที่อย่างที่ได้ดูตัวอย่างไปโนบิตะวิ่งหนีงานแต่งงานนะคะแต่ทำไมชิซุกะเขายังมั่นใจว่ายังไงก็ตามโนบิตะจะต้องกลับมา และเมื่อตอนที่เขากลับมาแล้ว ตอนนี้แหละที่เราได้มามีภาคร่วมกันใช่ไหมเป็นช็อตที่เราได้อยู่ด้วยกัน อันนี้แหละเราก็ได้พูดความในใจใช่ไหมคะ
มันอินแค่ไหนคะพี่โตเวลาพากย์เป็นโนบิตะ
อินในเรื่องของโนบิตะตอนโตแล้ว
อืม
อินแค่ไหนผมรู้สึกว่าโนบิตะเนี่ย ข้อดีของเขาเลยคือโนบิตะ มีคนรอบกายที่รักโนบิตะทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเนี่ยแล้วเราซึ้งตามเราดูแล้วเราแบบเราดูครั้งแรกจบปุ๊บเราน้ำตาไหลเลยรู้สึกโอ้โหมันดีจริงๆอะไรเงี้ยอินทั้งในความรักของพ่อคุณแม่อินในความรักของคุณย่าอินในความรักของเพื่อน
อ่า
แล้วก็อินกับที่ชิซุกะเนี่ยคืออะไรก็ได้คืออยู่ข้างๆโนบิตะตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืม
กดดันไหมเพราะนี่เป็นตัวละครที่เป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วโลกแล้วก็
อืม
อืม
50 ปีด้วยโดเรมอน
ก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดอยู่อะครับ คือตอนที่เราเข้าไปตอนที่ทางญี่ปุ่นโอเคว่าเราผ่านเลือกเราให้เราเป็นคนพากย์เสียงเป็นโนบิตะกับชิซุกะตอนโตเนี่ยนี่เป็นเกียรติของเราละ พอเราเข้าไปทำจริงๆเนี่ยเราบอกกับ ทีมพี่ที่มาช่วยคุมเลยบอกว่าพี่ครับเอาให้ดีนะครับ
อืม
ไม่ใช่เอาแค่ได้นะครับ เอาให้ดีๆเลยครับ บอกผมได้ว่าตรงไหนอยากแก้ตรงไหนทำไงบอกให้ผมรู้เลยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตั้งใจมากเราใช้เวลากับการพากย์นานเหมือนกันครับ
อืมพี่ไบร์ทคะแอบหวั่นใจไหมคะเพราะว่าแบบคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนที่แบบเป็นดาราหรือเป็นผู้ประกาศอะไรเงี้ยพอมาลองพากย์แล้วอาจจะมีเสียงทั้งคนชอบคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
คือ ค่ะ อืม ค่ะไบร์ทตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะเหมือนกับหลายๆเรื่องที่เคยพากย์ร่วมงานกับทาง M Pictures ก่อนหน้านี้แล้วก็สบายใจอย่างหนึ่งตรงที่หนึ่งคือเสียงของเราได้รับการ
อืม
approve จากทางญี่ปุ่นว่าเสียงนี้นะจะเป็นชิซุกะตอนโตกับ2ก็คือมีทีมพากย์มืออาชีพอย่างพี่ตึง
อืม
อืม
ที่เข้ามาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วไบร์ทกับโตเองเนี่ยตั้งใจเต็มที่มากๆคือถ้าตรงไหนมันไม่ดีเนี่ยเราพร้อมจะแก้ไขทำให้มันดีเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดให้เป็นชิซุกะในเวอร์ชั่นตอนโตที่แบบ ที่ชิซุกะควรจะเป็นทั้งอารมณ์
อืม
inner ทั้งจังหวะน้ำเสียงโนบิตะก็เช่นกันค่ะ
อืมอย่างวันนี้เอง
ถึงถาม costume วันนี้นิดนึง
อืม
ครับ
แต่งแบบว่าเป็นพรีเวดดิ้งหรือยังไงอะคะ
<laughs>
ครับ
เออ
มันแบบมันคุ้นชินหรือยังคะ
เหมือนไหมคะเหมือนไหมเหมือน
ซ้อม
ไม่หมายถึงว่าเหมือนอะไรเหมือน
ภาพไหม
โทษนะครับคุณชินใครจะชินกับการใส่ชุดแต่งงานฮะ ฮะมันนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ใส่ขนาดนี้ด้วย
ๆเออใส่เต็มไปเลย
เอ
ใส่เต็ม
เนาะ
อ
ขนาดนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เห็นไบรท์แต่งตัวอย่างนี้ด้วยครับแบบมีหน้าม้าแบบหน้าม้าเป็น
เออ
ค่ะ
อย่างนี้อะไรครับ
เออ
ไบร์ทก็พยายามคิดว่าตัวเองเป็นชิซุกะนะ
อ่า
แล้วก็แต่งงานกับโนบิตะ
เออ
ใช่ไหมคะ
ครับ <laughs> ครับ
เออ
จริงมันมีความเคอะเขินมากับชุดที่เราสวมใส่
คือ ตอนก่อนที่จะเดินออกมา เมื่อกี้ครับ ไบรท์ก็หันมาถามผมว่าตื่นเต้นไหมครับผมก็บอกว่า ไม่เลยสบายมากเลยครับครับผมก็เลยบอกไบรท์ไม่ต้องตื่นเต้นนะเดี๋ยว
อืม
ตามพี่มาตามพี่มาเดี๋ยวพี่มาครับ
เออ
เขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่าซ้อมไว้ก่อนอันเนี้ยคิดว่าอันนี้คิดว่าเป็นการซ้อม
เออ
ไบร์ทก็เลยบอกเขาว่าอันเนี้ยมันตื่นเต้นนะเพราะว่าอันนี้มันคืองานใช่ไหมคะ
อืม
วันจริงน่าจะไม่ตื่นเต้นไหม
มันจริงไม่ตื่นเต้นแล้วครับ
อ่ะฮะ เอออันนี้คือวันจริงมันจะต้องเต็มกว่านี้ไหมคะพี่โต
เต็มกว่าที่ใส่นี่
เออ
มีอะไรให้เต็มกว่านี้ได้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับที่ใส่ชุดสูทเต็มขนาดนี้ใส่แว่นด้วยแว่นใหญ่ขนาดนี้ใส่ face shield ทับแว่นอีกหนึ่งทีผมยืนอยู่บนทีที่ผมมองใครไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยแต่แบบนี่ก็เต็มมากแล้วนะครับนี่คือแบบเสมือนจริงเลยนะ
ไบร์ทสมมุติตัวเองว่าเป็นชิซุกะดังนั้นเนี่ยตามแบบเลยเห็นไหมคะตุ้มหูมีเครื่องผมมีเครื่องเพชร
ถือว่าซ้อม
สวยงาม
ถือว่าซ้อมครับซ้อม
แล้วอย่างในส่วนของไบร์ทได้สวมชุดเจ้าสาวแล้วเป็นยังไงมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมว่าเพราะปกติผู้หญิงจะคิดว่าเฉพาะงานแต่งอันนี้มันเป็นงานที่เราได้ใส่เราคงไม่ใส่ชุดนี้ใส่เป็นผู้ประกาศ
ใช่ค่ะน้องพูดถูกค่ะพี่ไบร์ทคงไม่ใส่ชุดนี้อ่านข่าวก็รู้สึกสนุกดีค่ะรู้สึกว่าได้ทำอะไรที่มันฉีกไปจากเดิมปกติเรานั่งอ่านข่าว คุณผู้ชมก็อาจจะเห็นไบร์ทในลุคแบบ แข็งแรงหน่อยใช่ไหมคะดูน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยแต่วันนี้มาเป็นชิซุกะก็รู้สึกว่าสนุกดีได้ทำอะไรที่แปลกใหม่ มีผมหน้าม้าด้วย ซึ่งในชีวิตจริงไม่เคยมีผมหน้าม้ามาก่อนเลยเนี่ยค่ะแต่ก็ภูมิใจนะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเหมือนชิซุกะ เหมือนไหมคะเหมือนไหมคะโนบิตะ
เหมือนครับ
แล้วเขาเหมือนโนบิตะไหมคะ
เหมือนค่ะ
จริงเหรอครับ
อันนี้คล้ายๆ ref ของชุดของเราไหมคะ
ทุกวันจริงเหรอครับ
ใช่
โอ้วันจริงยังไม่ได้คิดเลยครับยังไม่คิดว่าขนาดนี้เลยครับแต่นี่คือเต็มมากครับแล้วก็ใส่โค้ทยาวถึงเข่าด้วยนี่เต็มมากนี่ถือว่าได้ลองก่อนว่าชอบ feel ไหนอะไรเงี้ยครับครับ
พี่ไบร์ทคะวันจริงต้องสร้อยขนาดนี้เลยไหมคะ
กับผมหน้าม้าไหม กับผมหน้าม้าไหม
เอาจริงให้ชิซุกะกับโนบิตะล่วงหน้าไปก่อนนะคะเขาคบกันมานานกว่าเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือ
อ่ะต่อเลยครับพี่โต
อ๋อไม่ครับผมจะบอกว่าผมเราดีใจกับโนบิตะมากครับเขาคบกันมาปีนี้เป็นปีที่50แล้วนะครับจริงๆเอาก็โดราเอมอนครบรอบ50ปีไงครับครับคบกันมานานแล้วเราต้องยินดีกับความรักของเขาก่อนครับงานเราเดี๋ยวเราค่อยคิดทีหลังได้เรายินดีกับเขาก่อน
แต่ถ้าหลังจากนี้ไปจะแบบว่ามีงานอีเวนต์พวกใส่ชุดเจ้าสาวเนี่ยเราจะรับอีกนะ
ได้เป็น choice ให้เราเลือก
คือ
ตอบเลยค่ะ
ผมอะครับยังไงก็ได้แต่ผมกลัวเขาเขินนะฮะผมมายังไงก็ได้อยู่แล้วแต่ผมกลัวเขาเขินครับ
พี่ไบร์ทเขินไหมคะ
นะคะ
เขินไหมคะพี่ไบร์ท
ได้
เหมือนเป็นการ fitting ไปในตัวเนาะพี่ไบร์ทเนาะได้เลือกว่าไหนโดนใจไม่โดนใจ
ใช่ค่ะใช่ใช่ fitting ไว้ในตัว
ช่วงนี้ก็คือแบบรับงานด้วยกันแบบถี่ๆนี่คือตั้งใจหรือว่าช่วงนี้มันยังไงครับพี่
จริงๆแล้วไม่เลยครับคือ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักมากสำหรับเราทั้งคู่นะครับ งานของโดราเอมอนเนี่ย เรามีการออดิชั่นเริ่มกันตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วแล้วคุยกันมานานมากไปนานแล้วและงานนี้เป็นงานที่เรา จะมาฉายกันตอนเดือนเมษายนครับก็เลยเป็นงานที่เราต้องทำอยู่ ในขณะที่เราทำงานนี้ไปเนี่ยไบรท์ก็มีหน้าที่ที่ไม่ว่าจะเป็นการไปรายการหรือว่าการดูแลคุณแม่ยังทำอยู่ผมเองก็ยุ่งอยู่เหมือนเดิมครับผม
คือไบร์ทมองว่ามันน่าจะเป็นจังหวะมากกว่าค่ะ เป็นจังหวะที่เข้ามา ซึ่ง งานอย่างที่บอกอะค่ะ ถึงแม้ว่า คือทุกคนจะมีเรื่องส่วนตัวของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ หนักเบาว่ากันไป แต่ว่าชีวิตประจำวันอย่างงานเราก็ปักหมุดแล้วก็เดินหน้าต่อ ถ้าเกิดว่าจุดไหนที่ มันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาก็ปรับไปตามสถานการณ์ค่ะ
ตอนนี้กำลังใจพี่ไบร์ทเป็นไงบ้างคะตอนนี้เรื่องส่วนตัวเราก็ค่อนข้างหนักเนาะพี่ไบร์ท
ใช่ใช่ค่ะ ก็ พยายามให้กำลังใจตัวเอง เยอะๆ แล้วก็ มองหากำลังใจจากคนข้างๆ ตัวก็ช่วยได้มากค่ะ
อย่างตัวสุขภาพอะไรเองเป็นยังไงบ้างคะพี่ไบร์ท
สุขภาพพี่ไบร์ทก็ ทรุดโทรมไปเยอะเลยเหมือนกัน โดยเฉพาะจริงๆร่างกายอะไม่เท่าไหร่หรอก ร่างกายเรารู้สึกว่าเราอยากเต็มที่ทำให้แม่ได้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า ที่เราต้องดูแล ก็แฟนๆรายการอาจจะเห็นหายหน้าไปบ้างในบางวัน เพราะว่า บางทีคือด้วยรายการเรื่องเล่าเนี่ยมันต้องตื่นตี 2:30แล้วตอนนี้ไบร์ทมีปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะมีแบบต้องหายไปบ้าง หรือว่าบางทีดูแลคุณแม่จนดึกอะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องขออนุญาตในช่วงนี้ด้วยค่ะ แต่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็เข้าใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้เยอะเลยค่ะ
ตัวอาการนี้มีแบบปรึกษาคุณหมอหรือว่ามีทางตัวช่วยยังไงบ้างไหมคะพี่ไบร์ท
เรื่องนอนไม่หลับอะค่ะพี่ไบร์ท
ต้องทาน
เรื่องนอนไม่หลับใช่ไหมคะ
หรือว่ายังไง
ค่ะ ก็มีคุณหมอช่วยค่ะ มีคุณหมอช่วย
แล้วตัวพี่โตมีให้กำลังใจยังไงบ้างคะมีคนข้าง
ครับ ผมว่า คือเรื่องเนี้ยครับ เรื่องการมีคนป่วยในบ้านเนี่ย ถ้าใครไม่เคยเจอคุณจะไม่เข้าใจเลย คุณจะไม่มีวันเข้าใจเลยผมเองก็ ไม่ ผม เอาเป็นว่านี่คือครั้งแรกที่ผมเข้าใจประโยคนี้เป็นอย่างดีนะครับ การที่เราต้องยืนอยู่ข้างๆคนที่เรารัก การที่เราต้องยืนอยู่ข้างๆครอบครัวเขาเป็นยังไงครับเราพยายามเป็นผู้รับฟังที่ดีพยายามเป็นคนที่คอยให้กำลังใจกันคุยกันตลอด ผมว่าเวลาคนคนหนึ่งอ่อนแอคนหนึ่งก็ต้องเข้มแข็งเป็นพิเศษ เพื่อเราจะพาไปข้างหน้าให้ได้มองอยู่ข้างหน้าแล้วแบบไปไปด้วยกันนะ ก็ต้องเป็นช่วงที่เราประคับประคองกันไปครับ
ไปพี่ขออนุญาตถามนิดนึงหลายคนค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกก่อนหน้านี้ที่น้องไบร์ทออกมาโพสต์ ถึงเรื่อง
การนำเสนอข่าว
เสนอข่าวที่อาจจะหลายคนค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกตรงนี้เรา
ค่ะ
ยังไงวันนั้นมันเกิดยังไงความรู้สึกเรามันเป็นยังไงบ้าง ปกติไม่ค่อยเห็นน้องไบร์ทใน moment นี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ คือเรื่องคุณแม่เนี่ยค่ะ หลาย ๆ คนที่ใกล้ชิดไบร์ทหรือว่าแฟน ๆ น่าจะทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่อง sensitive มากสำหรับไบร์ทอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระยะเวลาอย่างนี้ ดังนั้นก็เลยวันนั้นก็เกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดคุณพ่อมาอ่านเห็น หรือพี่สาวมาอ่านเห็น จะรู้สึกกันยังไงบ้าง เพราะว่าอย่างตัวไบร์ทเองพอไบร์ทอ่านเห็นเนี่ยไบร์ทก็ตกใจเหมือนกัน ว่า คือคนเราเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้เป็นสัจธรรมไบร์ทเข้าใจ แต่ว่าด้วยความ sensitive อะค่ะ และด้วยความผูกพันระหว่างไบร์ทกับแม่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ ไม่ได้อยากให้ มันเกิดขึ้น ในเร็วนี้ หรือ ตอนไหนก็ตาม มันก็จะเป็นความรู้สึก ของความเป็นลูกอะค่ะที่มีความผูกพันกับแม่แล้วตลอด5เดือนที่แม่อยู่โรงพยาบาลมาก็คือ ไบร์ทดูแลคุณแม่ด้วยตัวเองคือครอบครัวทั้งหมดทั้งคุณพ่อแล้วก็ทั้งพี่สาวด้วย ดังนั้นก็เลย จะรู้สึกนิดนึงเรื่องคุณแม่เป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะ
ครับ
ไว้
โอเค
พี่ก็ถามเรื่องพี่ยุทธนิดนึงครับ
อืม
เขากำลังจะกลับมาจัดรายการแล้วเราเป็นพิธีกรคู่ขวัญเรารู้สึกยังไงบ้างตรงนี้
ดีใจมากค่ะดีใจมากจริงๆนะคะที่พี่ยุทธจะ
อืม
ได้ออกมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็ทุกอย่างกำลังจะจบลง
อืม
ยินดีมากพี่ยุทธก็เหมือนคนในครอบครัวของไว้อะค่ะไว้พูดกับโตเสมอว่าจริงๆถ้าเทียบอายุเนี่ยพี่ยุทธเหมือนเป็นคุณพ่อไปได้นะแต่ว่าพี่ยุทธอาจจะต้องมีลูกตั้งแต่อายุ17 18อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ก็ผูกพันกันกับพี่ยุทธเหมือนกันก็ดีใจค่ะที่วันนี้มาถึง
ได้วันที่แน่นอนยังคะพี่ไบร์ทที่พี่ยุทธจะกลับมา
ค่ะ 14 มีนาคมค่ะ14 มีนาคม
เออ
ตื่นเต้นเลยไหมคะ
ดีใจกันทั้งทีมนะคะทีมงานดีใจส่วนตัวไบร์ทดีใจและทีมงานเรื่องเล่าเช้านี้รวมไปถึงไบร์ทว่าแฟนๆของพี่ยุทธแฟนๆรายการทุกคนดีใจหมดนะคะยินดีต้อนรับพี่ยุทธกลับมา
อืม อืม
เห็นพี่ยุทธบอกว่าเคยสัมภาษณ์ว่าจะออกวันที่14แล้ววันจันทร์ไปทำงานเลย
อืม
<laughs>
<laughs> มีเขามีคุยมีเกริ่นกับเราอย่างนี้มั้ย
อืม
น่าจะพักก่อนนะคะพี่ยุทธน่าจะพักก่อนในช่วงแรกแล้วก็ ค่อยกลับมาทำงานอีกทีเดี๋ยวจะเป็นช่วงไหนยังไงเดี๋ยวคงต้องรอพี่ยุทธตัดสินใจเองอีกทีอะค่ะ
อย่างตัวรูปแบบรายการพอพี่ยุทธกลับมาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรืออะไรยังไงไหมคะพี่ไบร์ท
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยทางกรมราชทัณฑ์งดเยี่ยม
อืม อืม
ค่ะเดี๋ยวรอพี่ยุทธออกมาแกคงได้มาให้สัมภาษณ์ได้มาพูดคุยถึงทิศทางอะค่ะว่าจะยังไง
แต่คืนจอแน่นอนเนาะ
ทำงานแน่นอนค่ะพี่ยุทธทำงานแน่นอน
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
พี่โตพี่ไบร์ท
มากนะค
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ